โครงการเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อชาวนาจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าวสาม ยังคงเดินหน้านำเมล็ดพันธุ์ไปแจกให้กับชาวนาผู้ประสบภัยในพื้นที่นะครับล่าสุดก็ไปที่ชัยนาทซึ่งขณะนี้แม้ว่าน้ำที่เคยท่วมจะแห้งหมดแล้วแต่ก็มีเหตุที่ทำให้เกษตรกรหลายรายเพิ่งจะได้เริ่มหว่านข้าวทำให้พันธุ์ข้าวที่ได้รับแจกในวันนี้สามารถแบ่งเบาภาระค่าข้าวสำหรับนารอบนี้ได้ทันที ติดตามกับคุณปัทมพรบึงสว่างครับ
ชาวบ้านกว่า เจ็ดร้อย คนจากอำเภอสัพพยา อำเภอเมือง อำเภอมโนรม วัดสิงห์ และอำเภอหันคา ห้า อำเภอที่ที่นาเสียหายจากน้ำท่วมมากที่สุดในจังหวัดชัยนาท ต่างมารอรับข้าวพันธุ์กขสี่สิบเอ็ด โดยมีคุณอัจฉาสุวรรณปากแพรกประธานกองทุนครอบครัวข่าวสาม คุณสำราญฉัตรโทรองผู้จัดการฝ่ายข่าว คุณกิติสิงหาปัตย์และคุณจำลองโพสุขผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นตัวแทนประชาชนในการส่งมอบ โดยได้ช่วยกันแจกจ่ายให้ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม รวมเมล็ดพันธุ์ที่แจกทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตัน ซึ่งจะสามารถนำไปหว่านได้ในที่นารวมกว่า สองหมื่น ไร่ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมคณะ ตัวแทนจากช่องสาม เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอสัพพยาและจังหวัดชัยนาท เจ้าหน้าที่จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวรวมถึงเทศบาลตำบลสัพพยา เดินทางไปยังเวิ้งนาเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ในตำบลโพนางดำออก ที่ยังไม่ได้หว่านข้าว เพราะต้องรอน้ำจากคลองชลประทาน ซึ่งน้ำได้เข้านาเมื่อไม่นานมานี้ วันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวแทนจากช่องสามได้มาช่วยทั้งหว่านและโยนกล้าให้กับนาของชาวบ้าน ขณะที่ชาวนาเองก็ดีใจที่ได้เริ่มฤดูทำนาเสียที เพราะปีนี้กลัวว่าน้ำจะมาเร็วอีกครั้ง
เราก็รีบทำเพราะน้ำคลองมันใช้ไม่ได้ไงชลประทานเขาไม่ปล่อยน้ำมาให้คลองพัง ก็เลยเพิ่งจะได้หว่าน ก็กะรีบทำกะว่าเผื่อจะได้สองครั้งแต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะ ทางชลประทานประกาศอยู่ว่าน้ำจะมาเร็ว อยากจะขอขอบคุณเขาว่าทุกหน่วยงานที่เขาลงมาช่วยนะคือชาวนาก็ดีใจ ที่มีหน่วยงานทุกหน่วยงานเข้ามาช่วย
แต่ชาวนาที่นี่บอกว่าพวกเขาไม่ได้รอความช่วยเหลืออย่างเดียว เพราะมีการรวมกลุ่มกองทุนเกษตรฝ่ายผลิตกันเองด้วย เพื่อเป็นคลังข้าวให้สมาชิกยืม หากได้ผลผลิตดีก็จะคิดดอกเบี้ยคืนมาเป็นพันข้าว แต่หากถูกน้ำท่วมก็ขอผ่อนผันการคืนไปได้จนกว่าจะมีผลผลิต ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทบอกว่าปีนี้ทางจังหวัดเองก็ได้มีแผนเพื่อช่วยชาวบ้านเตรียมรับมือน้ำท่วมตั้งแต่เนิ่นๆด้วย
ก็เลยให้ทางท้องถิ่นลองไปพิจารณาดูว่า มีงบประมาณตรงส่วนไหน ถ้าไม่เกินกำลังความสามารถนะก็ให้ทำ วัสดุ เป็น คอนกรีตนะจะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็น barrier อย่างน้ำท่วมมาปีแล้วเนี่ยบางจุดเรา control ไม่ให้น้ำเข้าไปในพื้นที่ ที่จะเป็นอะไรเขตเศรษฐกิจอะไรของเราเนี่ยนะครับเราก็ใช้ barrier ตัวนี้
นอกจากปัญหาน้ำท่วมแล้วเกษตรจังหวัดยังบอกว่าอีกปัญหาใหญ่ที่นี่คือเพลี้ยกระโดด ในปีนี้จึงคิดเครื่องดักเพลี้ยขึ้น จะนำไปวางตามศูนย์ข้าวชุมชน ช่วยชาวบ้านไม่ให้พันธุ์ข้าวได้รับผลกระทบ ส่วนนาของชาวบ้านแนะนำให้ใช้หลอดไฟมาล่อเพลี้ยและนำใบตองทาน้ำมันมาดักเอาไว้ เพื่อไม่ให้เพลี้ยกระโดดมาซ้ำเติมนอกจากน้ำท่วมอีก
สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ต้นกล้านะคะที่ได้โยนไปเมื่อสักครู่นะคะก็คาดว่าน่าจะออกมาเป็นผลผลิตเมล็ดข้าวได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะปัทมพรบึงสว่างข่าวสามมิติรายงาน